ดิฉันจตุพรฝาชัยภูมิค่ะ อยู่ตลาดอำเภอหนองบัวแดง ดิฉันเป็นริดสีดวงทวารเป็นมานานแล้ว เป็นมาประมาณ 10 ปีแล้ว ทรมานมากค่ะ การนั่งถ่าย การ เดิน การ เวลากินอาหารแสลงผิดปวดมาก ปวดจนถ่ายเป็นเลือดค่ะ เลือดนี่เต็มห้องเต็มส้วมเลย ทรมานมาก แต่พอได้ทานของ ผลิตภัณฑ์RIDJI(ริดจิ)ตัวนี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่า มันจะ ทานได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ มันจะ ถ่ายง่าย แล้วก็ที่เป็น เนื้องอกออกมา ค่อยๆมันค่อยๆยุบลงไป โดยที่ยุบตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ ถ่ายปกติไม่มีเลือดออก เนื้องอกที่งอกออกมาก็ หายไปโดย อัตโนมัติค่ะ แล้วดีมากค่ะ ที่ได้ทานตัวนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ปวดก้นแล้ว รู้สึกดีมากค่ะ